เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อแกะรอยผู้ก่อเหตุบุกเดี่ยวจี้ชิงทองรูปพรรณกว่า สี่สิบ เส้น จากร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง กลางเมืองทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็กวาดทองรูปพรรณกว่า สี่สิบ เส้นก่อนที่จะหลบหนีไปได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้ค่ะ ภาพเหตุการณ์ขณะที่ผู้ก่อเหตุนั้นบุกเดี่ยวเข้าไปในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งกลางเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยอาศัยจังหวะที่ช่วงเวลาใกล้ปิดบริการของห้างค่ะ ก่อนที่จะมุ่งหน้าตรงไปที่ร้านทอง แล้วก็ชักอาวุธปืนที่ออกมานั้นพกมาขู่พนักงานของทางร้าน กวาดเอาทองรูปพรรณไปมากกว่า สี่สิบ เส้น แล้วก็หลบหนีไป จากการสอบปากคำก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นได้ชักอาวุธปืนพกสั้น ออโตเมติกสีดำออกจากกระเป๋าสะพายข้างแล้วก็สั่งให้พนักงานของทางร้านที่มีอยู่ด้วยกัน เจ็ด คนนั้นให้หลีกทางค่ะ ก่อนที่จะกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์ของร้าน แล้วก็กวาดทองรูปพรรณใส่กระเป๋า หลังจากนั้นก็วิ่งหนีค่ะ ไปทางประตูหลังอาคาร ลอดรั้วที่ชำรุด มีต้นไม้ปกคลุมหนาทึบหลบหนีไป ท่ามกลางความตกตะลึงของเจ้าหน้าที่ร้านทองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานและเจ้าของร้านทองก็ได้เข้ามาสำรวจความเสียหายอีกครั้ง ขณะที่เจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปดและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน กองกำกับการสืบสวนภูธรนครศรีธรรมราช ได้เข้าสนับสนุนเร่งสืบสวนหาตัวผู้ก่อเหตุ แล้วก็ติดตามร่องรอย เนื่องจากพบว่าผู้ก่อเหตุนั้นได้วางแผนมาอย่างรอบคอบค่ะ มีการตรวจสอบเส้นทางไว้ล่วงหน้าแล้ว คาดว่าไม่นานนั้นก็จะสามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้ที่สุดค่ะ
ในพวกร้าน